คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรัก
คุณทำแบบนี้กับฉันทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันทำไม
ฮัลโหลครับ เอาพี่สวัสดีครับ
พอดี
นี่พี่เอารถมาให้ผมเองเลยเหรอเนี่ย
พี่อยากให้แน่ใจว่ารถถึงมือเธอจริงๆอ่ะ แล้วก็อยากให้เช็คดูด้วยว่ารถมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า
อ๋อได้ครับเดี๋ยวลองเช็คดู
ฮะ นี่ถ้าขับไปแล้วมีก็โทรหาได้เลยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เธอเป็นไงบ้าง ก็พอดีคือพี่ทำเธอตกงานอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะครับรองานใหม่เรียกอยู่
เออแล้วก่อนหน้านี้เธอเคยทำอะไรมาก่อนเหรอ
ผมเคยทำงานโรงแรมครับแต่ว่าโดนออกช่วงโควิดนะครับ
ทำงานโรงแรมเหรอ แล้วทำอะไรอ่ะ
เป็นเด็กเสิร์ฟในห้องอาหารครับแล้วก็มีดูแลลูกค้าด้วยถ้าเขามีจัดงานอะไรเงี้ยครับก็จะไปช่วยดูแล
ถ้าพี่มีงานพิเศษให้เธอทำอ่ะ เธอจะสนใจไหม
งานอะไรเหรอครับ ฮัลโหลครับพี่โรซี่ งานพิเศษที่พี่บอกผมอะครับ ผมตัดสินใจแล้วนะ ฮัลโหลครับ ผมถึงแล้วนะครับ อ๋อโอเคครับได้ครับ
จอมใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
เราเอารถไปเก็บที่ลานจอดรถแล้วไปเจอกันข้างในเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จที่จะบีบว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
เอาติดใกล้ๆตัว L หน่อยจ้ะ พี่ว่าขยับเข้าไปอีกนิดนึงก็ดีนะจ๊ะ ส่วนใช่เพิ่มแซมสีเขียวเข้าไปอีกจะได้ดูมีมิติมากกว่านี้ โอเคดีมาก
พี่โรซี่คะ
สวัสดีครับ
มิลินบีฟงานน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เธอเคยผ่านงานบริการในโรงแรมมาแล้วอ่ะ คิดว่างานวันนี้คงไม่ยากเกินไป มิลินเขารู้ทุกอย่างที่พี่รู้ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามมิลินได้เลยนะ
ได้ครับ
อาซา
ครับผม
เดี๋ยวพาจอมเขาไปช่วยยกของนะ
ได้ครับพี่มิลิน
พี่ฝากด้วยนะพอดีพี่ทำเขาตกงานนะก็เลยอยากให้โอกาส แล้วอีกอย่างงานที่เขาเคยทำก็ใกล้เคียงกับงานเราด้วย
ค่ะ มิลินก็ว่าเขาเข้าใจงานเร็วดีนะคะ ดูขยันด้วย
พี่มิลินครับ ข้างหน้าให้ผมเอารูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้ตรงไหนดีครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปดู
โอเคครับ
มิลินขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
บอกว่าเข้าไปไม่ได้ไง ตามรปภมา
มึงนี่มันเสือกสารแหน่ไปซะทุกเรื่องเลยนะมิลิน วันนั้นก็มึงใช่ไหม ที่เอาเรื่องกูไปฟ้องโรซี่อะ
ไม่ให้เข้าไปให้หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
ทำไมอะ
มาที่นี่ได้ไง ใครให้คุณมาที่นี่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็อีแค่เรื่องแค่นี้เองอะ ทำไมผมจะสืบไม่ได้อะแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับสายผมเลยอะ ผมนะแค่อยากจะมาอธิบายเรื่องที่มันเกิดขึ้น ผมไม่ได้ตั้งใจ ให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลยโรซี่ ตอนที่ผมตกงาน ผมไม่เหลืออะไรแล้วโรซี่ แล้วอย่างลูกผมก็ยังเล็กอีกด้วย โรซี่คุณช่วยผมหน่อยนะ
โอ๊ยอย่ามาจับตัวฉัน
ยกโทษให้ผมนะ
อย่าไปฟังมันนะคะพี่โรซี่ คุณออกไปได้แล้ว
เราไปคุยกันสองคนดีกว่า
ปล่อยออกไปฉันไม่มีอะไรจะให้คุณแล้วออกไป
ทำไมคุณพูดกับผมอย่างนี้ อย่าลืมนะโรซี่ ว่าผมก็เป็นคนช่วยให้คุณสร้างบริษัทนี้ขึ้นมานะเพราะฉะนั้น ผมก็ควรต้องได้อะไรจากมันด้วย
ทุเรศ พูดออกมาได้ พี่โรซี่เขาทำงานแทบตายอ่ะ แกมันก็แค่พวกเกาะขอส่วนบุญ
เสือก ไม่ต้องไปฟังคนอื่นโรซี่ไปคุณมากับผม
ไปฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยเจ้าฉันไป
เฮ้ยพอแล้วมั้ง
เจ้า
แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยวะ
อย่าทำอะไรฉันไป หยุดนะหยุด หยุด หยุดหยุดได้แล้วพอได้แล้วหยุดหยุดแบบนี้ไปหยุดไปนะฉันไป
โอ้ย
โรซี่โอเคไหม
รปภเอามันออกไปเอามันออกไป
ไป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 
จอม เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรครับพี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่โรซี่ไม่เป็นอะไรแน่นะคะ มิลินจะไม่ยอมให้มันเข้าใกล้พี่โรซี่แบบนี้อีก แล้วพี่โรซี่ก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ
ผมว่าพี่ก็เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนได้นี่ครับ
เธอคิดว่าฉันอายุเท่าไหร่อีกไม่กี่ปีฉันก็จะ50อยู่แล้วจะมีใครสักคนมาสนใจฉันหรอ
มีสิครับ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรัก